Important for the well-being of police forces. This reflects in this year's agreed minutes as follows.
Of our police force. From now on, we, the Royal Thai Police and the Royal Malaysia Police,
These people along the border is very important for the well-being and security of people.
Worth three million ringgit belonging to these syndicate members. All of them were detained under Section twenty-six, bracket A, capital A, of the
นะครับรวมทั้งสิ้น สามสิบแปด รายนะครับ ใน สามสิบแปด รายเนี่ยประกอบไปด้วยคนสัญชาติเมียนมา ยี่สิบเอ็ด รายนะครับสัญชาติมาเลเซีย
ครับในเรื่องแรกคือการทำงานร่วมกันอันนี้ไม่ต้อง
Any particular issues that we discussed
ห่วงนะครับก็อย่างที่ท่านอธิบดีมาเลเซียท่านบอกว่าตั้งแต่ท่านมีการจับกุมมาตั้งแต่เดือนมีนาเมษานะครับเรื่อยมา
by far?
แล้วก็จับกุมทั้งชาวเมียนมา มาเล
As, as I G P of Malaysia have reported earlier, detained
อินโดนีเซีย ตลอดจน ในจำนวนนั้นก็มี
a number of illegal immigrants
ตำรวจมาเลเซียรวมอยู่ด้วย
on detained
ก็เช่นเดียวครับที่เมืองไทยเราก็จับ
uh, in Langkawi and K L district.
กุมในลักษณะเดียวกัน นะครับนี่คือเราสิ่งที่เราทำงานร่วมกัน
This is the signal
แล้วก็ประสบผลสำเร็จและเป็นการ ทำงาน
indicating the strong
ที่ ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
and close relationship between
มาอย่างดีโดย ตลอด
R M P and R T P,
สิ่งหนึ่งที่เราได้ คุยกันก็คือ
and we will continue our cooperation
นับจากนี้ต่อไป
and also our good cooperation
เราจะต้อง ทำงาน
for the benefit of both nations.
ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อให้
And once again,
การแก้ปัญหา
we would like to work even closer
แรงงานที่ผิดกฎหมายเนี่ยได้ถูกคลี่คลายลงนี่นี่คือสิ่งที่ได้คุย
to eradicate the issue.
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ผมได้ขอร้องท่านเป็นกรณีพิเศษ
This is what we discussed this morning.
ก็คือ
Another issue that I requested I G P
ผู้ต้องหาตามหมายจับที่ทาง
is that the, um, there are
การไทยได้ออกหมายไว้นะครับ
wanted persons
ก็มีบางส่วน
by Thai authority.
จากการ สืบสวนนะครับ
I did
ท่าน
request through I G P
พลตำรวจ เอกจักรทิพย์ชัยจินดาซึ่งรับ
of Malaysia to assist us
ผิดชอบเรื่องการสืบสวน และก็รับผิดชอบเรื่อง
in locating
อาชญากรรมข้ามชาติ
and arresting.
ได้รายงานให้ผมทราบว่ามีบางรายมีบางรายนะครับ ที่หลบหนีไปอยู่ที่ประเทศมาเลเซีย
But intelligence
ซึ่งเรา ก็ขอความร่วมมือไปยังท่านว่าในกรณี
revealed that some of the wanted persons have fled away to our neighboring countries,
นี้ ขออนุญาตให้ท่านท่านพลตำรวจเอกจักรทิพย์เนี่ย
including Malaysia.
เป็นผู้ประสานงาน
So that's another issue that I raised
ในร่าง การ ที่
with the chief, and I have assigned Police General Chakthip Chaijinda,
เรา จะนำตัว ผู้ต้องหา นั้นกลับมาดำเนินคดีใน ประเทศไทยครับ
Chief Major General in Chief,
กรณีของ นายหน้าราย
uh, to pursue the case
ใหญ่ของขบวนการค้ามนุษย์ ที่มีข่าวว่าตอนนี้ไปกบดานอยู่ที่มาเลเซีย
in the Pope.
กรณีของโกต้งแล้วก็นายปัจจุบัน ไม่ทราบว่าจากการหารือพูดคุยเบื้องต้นมีความคืบหน้าของการตามล่าผู้ต้องหาสองรายนี้บ้างหรือยังคะ
The
ครับอันนี้เป็น
question is, uh, is there, is there any progress
ความรับผิดชอบ ของท่านพลตำรวจเอกจักรทิพย์นะครับ
on the
และคณะ
on the hunting down
ทำงานสืบสวนชุดพิเศษที่ผมส่งลงมา
uh, two main syndicates
ซึ่งท่านก็บอกผมว่า
operating in the south of Thailand?
คงจะได้ข่าวดีในไม่ช้านี้นะครับ คงจะได้ข่าวดีในไม่ช้า
We are working very closely,
ก็อาจจะต้อง ขอความร่วมมือหรือความช่วยเหลือจากทางมาเลเซียด้วย
uh, not only with Malaysia, but also other countries as well,
แต่ขณะนี้ยังไม่ยืนยันชัดเจนนะครับว่าผู้ต้องหาคนดังกล่าวนั้นหลบหนีไปอยู่ที่ไหนครับ
and do need assistance from our Malaysian counterpart. But we
A formal twenty-third meeting. twenty-third. That is formal. But we have many informal meets here. And my response to your question is similar to the gentleman.
ครับขอ อนุญาต
Thank you very much.
ขออนุญาต แปลนะครับ
I believe that you guys work closely because the same batch.
ครับขออนุญาตแปลนะครับคำถามจากผู้สื่อข่าวนะครับ ถามว่าผบทั้งสอง